เรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะวันนี้เราก็มาพบกันมาเจอกันในรายวิชานาฏศิลป์นะคะ มาดูกันว่าวันนี้คุณครูนำเรื่องอะไรมานำเสนอหรือว่ามาสอนนักเรียนนักเรียนดูที่โทรทัศน์ของเราได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องรำแล้วก็ระบำฟ้อนนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเรามาดูนะคะเรามาดูความหมายของการรำหรือว่าระบำฟ้อนนะคะนาฏศิลป์ไทยของเรานะคะ จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันก็คือนะคะ เราจะแบ่งออกนะคะ เป็นตามรูปแบบตามลักษณะนะคะเขาจะแบ่งด้วยกันนะคะเป็น3ประเภทนะคะ ก็จะมีประเภทรำระบำแล้วก็ฟ้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยนะคะควรที่จะเรียนรู้ศึกษาดังนี้ มาดูนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนแบบจริงจัง ครูก็มีคลิปนะคะมาให้นักเรียนดูนะคะให้นักเรียนสังเกตว่าเฮ้ยลักษณะการรำลักษณะการแต่งกาย ลักษณะการเดิน แม้กระทั่งคู่มีเพศไหนบ้างชายหญิง เครื่องดนตรี ลักษณะการรำเป็นแบบไหนเดี๋ยวครูจะเปิดให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ดูการแสดงจบนะคะ นักเรียนมองเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไง การแต่งกายเป็นแบบไหนเอ่ยมีใครอยากตอบไหมคะ การแต่งกายเฟยเฟยการแต่งกายเป็นแบบไหนคะ เก่งมากปรบมือให้เฟยเฟยหน่อยค่ะ เฟยเฟยบอกว่าเป็นการแต่งกายแบบชาวบ้านนะคะทีนี้มีใครเห็นอะไรอีกไหมมีการมีผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือว่าผู้ชายคนเดียวผู้หญิงคนเดียวใครมีใครอยากตอบไหมคะ เป็นไงบ้างคะ มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายปรบมือให้พี่จ๋าหน่อยค่ะ ทีนี้ลักษณะการรำของเขาเขารำแบบเป็นหน้าแถวตรงหรือว่ามีลักษณะการรำแบบไหนเอ่ยมีใครอยากตอบไหมเอ่ยมีใครได้สังเกตไหมพี่เลิฟตอบว่าไงคะ ออกมารำเป็นวงกลมปรบมือให้พี่เลิฟหน่อยค่ะ โอเคเก่งมากต่อไปเรามาดู เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้กันเลยนะคะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องรำวงมาตรฐานนั่นเองนะคะเรามาดูว่าเป็นแบบไหนกันนะคะรำวงมาตรฐานเนี่ยเป็นการแสดงนาฏศิลป์ซึ่งนะคะมีรูปแบบการแสดงที่เป็นแบบแผนนะคะตามนาฏศิลป์ไทยโดยเขาจะเน้นนะคะท่ารำนะคะเป็นหลักต่อไปเรามาดูนะคะว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เรามาดูประวัติของรำวงมาตรฐานกันนะคะรำวงมาตรฐานเนี่ยแต่เดิมทีนะคะคือเขาจะมีวิวัฒนาการ มาจากรำโทนรำโทนเป็นแบบไหน เป็นเหมือนวิดีโอที่ครูให้นักเรียนดูเมื่อกี้ที่ว่ามีชาวบ้านนะคะ มาร้องรำทำเพลงกันนะคะเป็นวงซึ่งนะคะเขาเนี่ยจะรำกันไปตามความถนัดของเขารำไปแบบตามความถนัดใครถนัดท่านี้ใครถนัดท่าไหนโยกไปโยกมาตามความถนัดของเขานะคะทีนี้เขาเนี่ยจะมารำกันเป็นคู่ๆหลังจากที่เกี่ยวข้าวทำไร่ทำนาเสร็จเขาก็จะมาเหมือนสังสรรค์กัน ถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเป็นเปิดเพลงสังสรรค์กันมีวิทยุหรือว่ามีเครื่องเสียงนะคะลำโพงดังๆแต่เมื่อก่อนเขาไม่มีแม้กระทั่งวิทยุหรือว่าเครื่องเสียงเขาจะใช้เครื่องดนตรีในการเคาะเป็นจังหวะแล้วก็พากันร้องรำทำเพลงหลังจากที่ทำนาทำไร่มาเสร็จนะคะแล้วก็มาคลายกันผ่อนคลายกันนะคะซึ่งการรำของเขาในเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีแบบแผนเลยนะคะเขาจะรำไปเลยตามความถนัดตามความสนใจของเขาทีนี้นักเรียนดูที่รูปนี้นะคะ รูปนี้คือรูปของจอมพลป.พิบูลสงครามเขาก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของศิลปะนาฏศิลป์ไทยเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าจากที่รำกันแบบธรรมดารำแบบว่าไม่มีแบบแผนก็มาปรับมาเปลี่ยนให้มันมีแบบแผนมากยิ่งขึ้นก็คือการปรับปรุงให้มันเป็นแบบแผนมากยิ่งขึ้นโดยเขาจะบอกให้กรมศิลปากรเนี่ยเป็นการไปปรับให้มันมีแบบท่ารำที่มันแบบมีแบบแผนมากยิ่งขึ้นเป็นเพลงมีกี่เพลงเขาทำมาทั้งหมดนะคะประกอบไปด้วย10เพลงมาดูว่ามีเพลงอะไรบ้าง มีทั้งหมด10เพลงด้วยกันนะคะเพลงที่1นะคะคือเพลงงามแสงเดือนเพลงที่2คือเพลงชาวไทยเพลงที่3คือเพลงรำมาที่มารำเพลงที่4คือเพลงคืนเดือนหงายเพลงที่5คือเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญเพลงที่6คือเพลงดอกไม้ของชาติเพลงที่7คือเพลงหญิงไทยใจงามเพลงที่8คือเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าเพลงที่9คือเพลงยอดชายใจหาญและสุดท้ายเพลงที่10คือเพลงบูชานักรบนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูการแต่งกายนะคะการแต่งกายของรำวงมาตรฐานจะแบ่งออกเป็น4ประเภทหรือว่า4แบบด้วยกันแบบที่1นะคะก็จะเป็นแบบชาวบ้านนะคะแบบที่2ก็จะเป็นแบบรัชกาลที่5แบบที่3ก็จะเป็นแบบสากลนิยมแบบที่4นะคะก็จะเป็นแบบราตรีสโมสรสังเกตว่าแต่ละแบบนะคะก็จะมีความแตกต่างกันนะคะแบบชาวบ้านแบบรัชกาลที่5แบบสากลนิยมและแบบราตรีสโมสรโอเคทีนี้ต่อไปเราก็จะมาเรียน ปฏิบัติกันนะคะครูก็จะสอนนักเรียนรำนะคะซึ่งเราจะเรียนเพลงคืนเดือนหงายกันนะคะมารำเพลงคืนเดือนหงายกันนะคะในวันนี้ให้นักเรียนลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นได้เลยลุกขึ้น ยกมือนะ